สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระพล ครสิงห์นะครับ จะมาทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์ มอบหมายนะครับ บทที่ หก นะครับ ตัวอย่างที่ หกจุดสอง นะครับ จงออกแบบรอยต่อ สอง สองแถวดังรูป หกจุดหนึ่ง งองูนะครับ สำหรับ ไอน้ำ ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ โดยให้ รับความดัน ภายใน แปดร้อย เค พี เอ นะครับ และมีความปลอดภัยเท่ากับ แปด นะครับ ที่ทำนะครับ หนึ่ง นะครับ หาความต้านแรงของ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยสุด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ความต้านแรง ดึงนะครับ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบ นะครับ กิโล เอ้ย นิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ก็ หนึ่งจุดสอง นะครับ ความต้านแรงกดนะครับ ก็เท่ากับ หกร้อยห้าสิบห้า นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ ความต้านแรง เฉือนนะครับ ที่ สามร้อย นะครับ สอง นะครับ เราก็จะมาทำการ หาค่าความเค้นออกแบบโดยใช้ความปลอดภัยอยู่ที่ แปด นะครับ เอา สามร้อยแปดสิบ มา หาร แปด นะครับ จะได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ สองจุดสอง ครับ ความต้านแรงกดออกแบบนะครับ ก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบห้า หาร แปด นะครับ ก็จะได้ แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด นะครับ สองจุดสาม นะครับ ความเค้นเฉือนออกแบบนะครับ สามร้อย นะครับ เอ้ย เอ่อ สามร้อย หาร แปด ก็จะได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ต่อมานะครับ เป็น สาม นะครับ หาประสิทธิภาพ รอยต่อนะครับ ก็จะเป็นจากตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ประสิทธิภาพของรอยต่อนะครับ ด้วยหมุดย้ำรอยต่อชนย้ำสองแนวนะครับ ก็ หกสิบห้า บวก แปดสิบ หาร สอง ครับ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับ จะได้ประสิทธิภาพรอยต่อนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า นะครับ สี่ นะครับ หาความ ความของผนังใน กรณี ดัง ความดัน ทรงกระบอก นะครับ ก็ P ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะมาเข้ามาแทนค่าครับ แทนค่าในสูตรนะครับ ก็ก็จะได้ สิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ห้านะครับ หาความหนาของหมุดย้ำนะครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ หกนะครับ แรงดึง แผ่นแผ่นเหล็กนะครับ ขาดที่หมุดย้ำ แถวที่สองนะครับ และแรง ตัดหมุดย้ำแถวแรกนะครับ ก็มานะครับ แทนแทนสูตรครับ ออกมานะครับ หกจุดหก นะครับ แรงเฉือนหมุดย้ำ แถวแรกนะครับ แล้วก็ หกจุดเจ็ด นะครับ แรงอัดหมุดย้ำแถวแรกนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับ หา P ครับ แล้วก็เนี่ยครับสูตร สมการที่หนึ่ง สมการที่สองครับ แล้วก็มาหาค่า F ครับ สมการที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ นี่นะครับ กับสมการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ มาก็จะได้ออกมา หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ แปดนะครับ หาแรงที่ทำให้เกิด ความเสียหาย ทุกวิธีที่ทำ ทั้งหมดนะครับ ก็นี่ก็มาเนี่ยครับ ตามใส่สูตรมาครับ แปดจุดหนึ่ง จากสมการที่หนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันนะครับ ก็สมการที่สองนะครับ ก็จะได้เท่านี้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดห้า นิวตันนะครับ แล้วก็สมการ ที่สามนะครับ ก็จะได้ หนึ่งแสนห้าพัน สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ นิวตันนะครับ ก็สมการที่สี่ครับ แล้วก็ ได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ นิวตันนะครับ ก็สมการที่ห้านะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ด จุดสี่ นิวตันนะครับ ก็สมการที่หกนะครับ ก็จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โอ้ หนึ่งแสนห้าพัน หกร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ สมการที่เจ็ดนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดสอง ครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เก้านะครับ หาแรงที่ แผ่นโลหะรับแรง ดึงได้นะครับ โดยที่ ไม่มี หมุดย้ำนะครับ รูหมุดย้ำนะครับ ก็จะได้ F นะครับ นะครับ ก็จะได้ เอ่อ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสามหกห้า นิวตันนะครับ สิบ นะครับ เราก็มาหาประสิทธิภาพของรอยต่อนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หกเจ็ด นะครับ หรือ เจ็ดสิบห้าจุดหกเจ็ด เอ่อ เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อนำ เอ่อ ประสิทธิภาพของรอยต่อ มาเปรียบเทียบ สอง ตารางที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ลบ หกสิบห้า หรือ แปดสิบ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ